ถ่ายถึงฝากช่องขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะที่ช่องค่ะ อารมณ์ดีนึกว่าได้กำไรคุณไม่ค่ะ
ฉันยอมกินหญ้า
เศร้า
ดีกว่าคุกกี้
หนูกินตะไคร้ทำไมลูก เอาออกลูก
หนูบอกว่าถ้ากินอันนี้อร่อยกว่าคุก
กินตะไคร้ทำไมลูก
อันนี้อร่อยกว่า
มึงกินผักกินยาเป็นชีวิตประจำวันบอมึงถึงมาบอกว่าคุกกี้กูบออร่อยทับผักเท่ายามึงเนี่ย
กินถั่วงอก
มึงกินผักเก่งอีหลี มึงถึงกินคุกกี้พรีเมียมของกูบ่ได้
คุกกี้ของแม่ มันสำหรับหมูตอนเท่านั้นแหละที่กิน
หมูตอน
แม่นั่นแหละ
มึง
แม่หนูเป็นหมูตอนหมูตอนได้นี่หมูตอนได้นี่ หมูกี้
มึงบอกว่ากูอ้วนขึ้นเพราะว่ากูกินคุกกี้กูบ่
แม่น
เงียบสิ
หนูหดคอแล้วค่ะตอนเนี้ยคือตอนที่แม่แบบ จะอ้าปากด่าแต่ละคำหนูหดคอไปแล้ว หดแบบ หดรับออเดอร์คือมาเลยค่ะซึ่งเก่งคอไปแล้ว
โอเคก่อน ขายไปเลยสัก10 กระปุกไปลูก
โอ้ยทุกคนกดให้หน่อยนะ